มองหาที่ฝากเงินที่คล่องตัว ระหว่างรอซื้อกองทุน บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เค เค พี Savvy ดอกเบี้ยสูง ออมง่าย ไม่มีขั้นต่ำ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Treasurist Fund Traffic Control นะครับ ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด สัปดาห์นี้เท่าที่ดูในตารางระยะสั้นดูมีกรอบขาวขึ้นมาเยอะเหมือนกันหลายตัว
ครับ
น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปพอสมควร มาดูกันว่าอาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้างพี่เก่ง
เรามาดูกันที่กลุ่มสีฟ้ากันก่อนนะครับ
ครับ
กลุ่มนี้จะเป็นตัวที่ช่วยชี้วัดว่ากลุ่มสีแดง กลุ่มสีเขียวเนี่ยมีโอกาสจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
อืม
ซึ่งภาพรวมเนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงจากเดิม
อ่า
นะ ยู เอส Dollar Index ยังเป็นขาขึ้นทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลาง
อืม
นะครับ เหตุผลส่วนหนึ่งเนี่ยเรามองว่าเกิดจากค่าเงินยูโรที่อ่อนตัวลงนะเทียบกับดอลลาร์นะครับ
อืม
เขามีปัจจัยเรื่องการเมืองกำลังจะมีเลือกตั้งใหญ่ในฝรั่งเศสนะครับ
อ่า
แล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศใหญ่ในยุโรป
ครับ
ใหญ่ในโลกด้วยแหละนะครับเมื่อมีความกังวลของนักลงทุนเนี่ยค่าเงินมันก็อ่อนลงนะครับทำให้ดอลลาร์แข็งขึ้นโดยอัตโนมัติ
อ่า อ๋อ
รวมถึงค่าเงินเยนเนี่ยนะครับก็อ่อนค่าลงเหมือนกันอันนี้เนี่ยเขาอ่อนค่าเทียบกับดอลลาร์ด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็เทียบกับเงินบาทเองเนี่ยเราจะเห็นว่าต่อร้อยเยนเนี่ยมัน
อืม
ยี่สิบสาม บาทจะหลุดไป ยี่สิบสอง อยู่แล้วนะ
ผมเชื่อว่ามีคนติดดอยเงินเยนเยอะพี่เก่ง
ครับ ซึ่งใน Thailand Investment Forum เนี่ยเราก็บอกมาพักใหญ่แล้วล่ะว่าถ้าจะไปญี่ปุ่นนะ ถ้าอยากแลกเงินเยน เห็นเงินเขาอ่อนนะแนวโน้มเขายังอ่อนอยู่
อืมอืม
มานานแล้วนะ มันอยู่มาตั้งแต่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม นะครับ นี่จะหลุดไป ยี่สิบสอง แล้วนะ นะครับ
อืม
ให้แลกไว้เฉพาะที่ใช้
อืม
นะ จะเที่ยวจะช็อปจะนอนนะครับ แลกเขาที่ใช้ อย่าถือไว้เก็งกำไร
อืม
เพราะมันจะกลายเป็นขาดทุน
อื
นะครับ ที่ผ่านมาคนติดดอยกันเยอะอย่างที่พี่ตัวบอกนะครับ
ม จริงครับ
ดังนั้นก็ทำให้ ยู เอส Dollar Index มันมันแข็งค่าขึ้นมานะครับ
อืม
อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งร้อยห้า เกือบ หนึ่งร้อยหก แล้วนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือว่าปกติเนี่ยมันจะมีคู่หูของมัน ก็คือ Bond Yield ยู เอส Bond Yield นะครับ ปกติเนี่ย ยู เอส Bond Yield จะขึ้นมาก่อนนะครับ ตามคาดการณ์แนวโน้มดอกเบี้ยสหรัฐนะครับ ทำให้ ยู เอส Dollar Index มันเร่งตัวขึ้นมา แต่ปรากฏว่าคราวนี้เนี่ย ยู เอส Bond Yield ไม่ได้ขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อ เอฟ โอ เอ็ม ซี กนง.
อืม
สหรัฐเนี่ยเขาออกมาให้ความชัดเจนมากขึ้นนะว่าแนวโน้มดอกเบี้ยปีนี้จะเป็นอย่างไร
อืม
ก็คือมองว่าจะลงหนึ่งครั้งนะครับ ลงหนึ่งครั้ง
อืม
แล้วก็ในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยนะครับ มีการคาดการณ์กันแล้วว่ามีโอกาสถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะลงในครั้งนี้เลย
อืม
หนึ่งครั้งของปีนี้ลงในครั้งหน้าเลย นี่คาดการณ์กันนะ
โอ้
ณ ตอนนี้นะครับ ต่อไปอาจจะเปลี่ยนได้
ครั้งหน้านี่ประมาณเมื่อไหร่ครับพี่เก่ง
ปลายเดือนกรกฎาคมครับ
อ่าโอเคก็มาลุ้นกัน
ครับ ยัง ยังเหลือระยะทางให้ลุ้นอีก อีกเป็นเดือน
<laughs>
มากันที่ไทยบาทเทียบ ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะเคลื่อนไหว สอดคล้องแบบผกผันกันนะครับกับ ยู เอส Dollar Index แต่ว่าตอนนี้มันมีความซับซ้อนมากขึ้นในตลาดสหรัฐก็คือดอกเบี้ยเขาไม่ขึ้น แต่ว่าค่าเงินเขาเพิ่มค่าทำให้ไทยบาทเทียบดอลลาร์เนี่ยนะครับแนวโน้มระยะกลางเนี่ยยังเป็นฝั่งแข็งค่าอยู่นะครับเขามาจาก
อืม
สามสิบเจ็ด กว่าลงมา สามสิบหก
อ่า
ปลายๆนะครับก็ยังเรียกว่าแข็งค่าอยู่ แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยมันเริ่มมีการอ่อนค่าลงมานะครับเพราะว่าอาจจาก
อ่า ครับ
สามสิบเจ็ด เนี่ยเขาเคยลงไป สามสิบหก เกือบหลุด สามสิบหก เลยนะ เกือบลงไป สามสิบห้า เลยนะครับแล้วมันก็เร่งขึ้นมาพอสมควรนะครับแต่ว่าอ่ะพูดง่ายๆยังเป็นแนวโน้มแข็งค่าอยู่นะครับยังปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไว้
อ่า อ่าตอนนี้ก็ hedge กันไว้แน่นอน
เรามาที่กลุ่มที่เราเอาไว้ลงทุนจริงแล้วนะครับ indicator มันผ่านไปแล้วนะครับต้องบอกภาพรวมก่อนว่าสมาชิกยังไม่เปลี่ยน
อืม
อ่าแต่ว่าภายใต้ใต้น้ำนั้นเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงหลายอัน
อืมกรอบขาวมากันเต็มเลย
นะ กรอบขาวมากกันเต็มแต่ยังเป็น
อ่า
ระยะสั้นอยู่นะครับแล้วมันก็ยังเป็นบางอันยังเป็น
อืม
temporary อยู่นะครับก็คือเรียกว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงแหละนะเรามาดูกันที่กลุ่มสีเขียวก่อนนะครับคือซื้อได้ถือได้ยังอยู่กันครบยังไม่ต้องตื่นเต้นอะไร
อืม อืม
นะครับหุ้นอินเดียนะครับบวกสดใสสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราแนะนำให้เข้ามาประมาณกลางเดือนนะครับสองกองบวกหมดแล้ว
อืม
นะครับเข้ามาแล้วได้กำไรนะ เค ดับเบิลยู ไอ อินเดียขีด A นะครับบวกขึ้นมานิดนึงอ่ะบวกก็คือบวกนะครับส่วน
ฮะ
เค เอฟ อินเดียขีด A ก็บวกขึ้นมาเหมือนกันเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเข้ามาตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายนเองนะ
อืม
นะครับไม่กินทุนแล้วนะครับอีกอันนึงคือหุ้น
อ่า
tech นะครับหุ้น tech ก็เน้นสหรัฐแหละนะครับเราดูตาม NASDAQ กันระยะกลางสีเขียวแน่นอนถึงยังอยู่ข้างบนได้นะครับระยะสั้นมีความผันผวนบ้างเพราะว่าขึ้นมาแรงนะครับพี่ทำ
อืม
New All Time High กันรัวๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีกลุ่มนักลงทุนที่รู้สึกว่าขอออกก่อนมาดูก่อนนะครับแต่ว่ากลุ่มใหญ่นะครับก็ยังรู้สึกว่าถือได้นะทำให้แนวโน้มระยะกลางเนี่ยยังไปต่อได้
อืม อืม
นะครับสองกองที่เราแนะนำนะครับ เค เค พี จี เอ็น พี ขีด เอช เอช นะครับบวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วนะแล้วก็ เค เอฟ จี Tech ขีด A อันนี้บวกไป เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้แนะนำมาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วถือมาประมาณหนึ่งเดือนแต่ว่ามันก็ไม่ได้กำไรทุกตัวหรอก
อืม
นะครับอันนี้มันก็เป็นไปตามความจริงอะไรที่เราแนะนำแล้วมันดีหรือมันลงไปเนี่ยเราให้เห็นหมดเลยนะครับเราได้รู้ว่ามันมีโอกาสที่มันจะไม่ตรงก็ได้
อืม อืม
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มากๆเลยนะครับมันโอเค
อืม ครับ
นะครับ
อืม
กองเวทเนี่ยอย่างที่เคยเรียนไปหลายครั้งว่ามันมีความเคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างอ่อนไหวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับและช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีความงงๆว่าเอ๊ะดอกเบี้ยจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่จะสุดหรือยังนะครับมีการประชุม
อืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี ออกมาก็ให้แนวทางออกมาแบบหนึ่งความคาดหวังนักลงทุนก็ไปอีกแบบหนึ่งนะครับเราแนะนำกองนี้ เค ดับเบิลยู ไอ เอ พี วี ไปกลางเดือนที่แล้วนะครับตอนนี้ลงมาขาดทุนประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เริ่มเยอะต้องบอกว่าเริ่มเยอะแต่ว่า
อืม อืม
ตามรูปแบบที่เราใช้ดูเนี่ยยังพอถือได้
อืม
นะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าถ้าจำเป็นจะต้องออกเดี๋ยวรีบออกทันที
อืม
มันจะไม่ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปกันต่อที่สินค้าโภคภัณฑ์ครับพี่โตนะครับ
อืม
ทองคำสัปดาห์ที่แล้วก็มานะฟื้นขึ้นมา
อ่า
ระยะสั้นจะงงไม่เป็นไรระยะกลางสีเขียวมานาน
เขียวอืม
นะครับ เราไม่ต้องงงกับเขาเมื่อดูระยะกลาง
อ่า ครับ
นะ เราแนะนำมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนานะครับ สองกองนะ อี เอส Gold Bullion ขีด H นะครับ บวกมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ
อ๋อ
นะครับ อันนี้เป็นขีด H นะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ เอส ซี บี Gold H อีกกองหนึ่งนะครับ บวกมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ อันนี้ก็ผลตอบแทนใกล้เคียงกัน เพราะว่าลงทุนในสิ่งเดียวกัน
ครับ
ถือต่อไปนะครับ
อืม
ไปกันต่อที่หุ้นจีนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาเหมือนกันนะ แต่ว่าหุ้นจีนเนี่ยพอเร่งตัวขึ้นมาในช่วงประมาณสักหลังสงกรานต์เนี่ยนะ พอมาถึงช่วงนี้เริ่มมีความตันๆนะครับ
อืม
แต่ว่าแนวโน้มก็ไม่ได้เสียอะไร
อ่า
นะครับ คือมีความขยับก็แก๊กก็แก๊กในกรอบนิดนึงไม่ได้พุ่งขึ้นทุกวันเหมือนก่อน
อืม
แต่ว่ายังถือได้ยังถือได้
อ่า
อย่าเพิ่งไปตกใจกับมันนะครับ ถ้าต้องตกใจเดี๋ยวบอก
โอเค
นะครับ หุ้นจีนแนะนำสองตัวนะครับ เค ดับเบิลยู ไอ Dragon นะครับ บวกมา สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ แล้วก็ เอส ซี บี ซี อี อันนี้เป็นกองทุนดัชนีโดยตรงเนี่ยบวกขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ อันนี้ถือมาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์มากันต่อที่หุ้นเวียดนามนะครับ เพื่อนบ้านเรานะครับ เขาก็วิ่งกันแรงนะครับแนะนำมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วพอดีเลยนะครับ
อ่า
กองหนึ่งเลย วี เอ็น อี คิว เอ ของ Principal นะ บวกมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่า
อืม
นะครับ ไปกันต่อที่หุ้นพลังงานสะอาดนะครับ เราพาเข้าจังหวะที่ดีเลยนะครับ มาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาปีที่แล้ว แนะนำมา สอง กองนะ แอล เอช Green ขีด A บวกไปเกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
อืม
นะครับ แล้วก็ อี เอส จี Green บวกไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือกได้นะ สอง กองนี้นะครับอีกตัวหนึ่งพูดถึงทุกครั้งก็สนุกทุกครั้งเลยนะครับ
อืม
สนุกเพราะว่าดูระยะกลางนะแต่ถ้าใครดูระยะสั้นอาจจะสนุกแบบ
อ่า เราเคยบอกไปแล้วว่าอะดรีนาลีนคุณจะหลั่งแน่นอนถ้าคุณติดตามมันทุกวัน
ถ้าคุณดูใกล้ๆเนี่ย
เออ
อะดรีนาลีนคุณจะตื่นเต้น ผมชอบใช้คำนี้นะ ก็คือให้ถอยมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ
อ่า อืม
มันจะไม่ต้องซูมเข้าไปเห็นรายละเอียดทำให้เราเกิดความตื่นเต้นโดยไม่จำเป็นนะครับ กองนี้แนะนำมานานที่สุดเลยในในกลุ่มที่เป็นสีเขียวนะมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกา
อืม ครับ
ปีที่แล้ว
อืม
นะครับ เอ เอส พี Digiblock ผันผวนรายวัน
อืม
สูงนะครับ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่มีความเกี่ยวข้องกับบล็อกเชนกับพวกเหรียญแต่ไม่ลงทุนในเหรียญโดยตรงนะ ลงทุนในตัวบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเขานะครับ
อืม
กองนี้แนะนำมาเข้าเดือนที่ แปด แล้วนะครับ บวกมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้า
อ่ะผมตีเป็นได้หนึ่งเด้งแล้วดีกว่า เอางี้ดีกว่า
โอ้โห
ครับ
โอ้หนึ่งเด้ง
แต่ว่าผันผวนสูงนะ
ครับ
ผันผวนสูงสัดส่วนในพอร์ตไม่แนะนำให้มีเยอะ
อ่า
นะครับ ถ้ารักซิ่งก็อย่าซิ่งสุดตัว
ครับอืม
นะครับมีแตะมีแตะไว้ให้ให้ดีใจได้ว่าได้มาเกือบหนึ่งเด้งนะครับ
อ่า
ส่วนกลุ่มสีแดงก็ยังเหมือนเดิมก็คือรอดูไปก่อนนะครับ
อ่า
แต่มีอันนึงที่ขยับขึ้นมาในสัปดาห์ที่แล้วคือน้ำมันดิบ นะครับ เศรษฐกิจดูสดใสนะครับ โลกก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรมาก ราคาน้ำมันก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ระยะกลางเนี่ยมีสัญลักษณ์
อืม
เทมอัพ
อืม
ขึ้นมานะครับ แปลว่าระหว่างทางเนี่ยนะครับของระยะกลางก่อนที่เราจะสรุป เป็นคำแนะนำที่ชัดเจนเนี่ยมันมีความน่าสนใจให้ติดตามนะครับ แต่ยังไม่ถึงขนาดที่จะต้องทำอะไร
อ่า เช่นเดิมครับนั่งทับมือไปก่อน
นั่งทับมือนะครับแต่ตาดูได้อ่ามีมีของให้ดูแล้วนะแต่มือยังทับอยู่นะครับ
นะครับ อ่า ครับ ถ้าจะขยับมือขึ้นไปดูสีเขียวอ่า
ใช่ใช่นะครับ
ครับ
น้ำมันดิบก็ยังเป็น สอง กองนะ เค ที Oil กับ I-Oil
ครับ
นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ากองทุนน้ำมันดิบเนี่ยเขาจะไม่ได้ลงทุนในน้ำมันดิบโดยตรง หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เหมือนทองคำนะ จะเห็นว่าทองคำเนี่ยนะครับเราซื้อเนี่ยเราได้ทองคำแทบจะโดยตรงเลย
อืม
อาจจะผ่านกองทุนอีกชั้นหนึ่งในต่างประเทศ แต่ว่าถือว่าได้ลงทุนทองคำโดยตรงนะครับเป็นจะเป็นทองแท่งเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขณะที่กองทุนน้ำมันดิบในประเทศไทยเนี่ยเขาจะไปลงทุนในกองทุนที่ลงทุนใน สัญญาซื้อขายล่วงหน้าฟิวเจอร์อีกต่อหนึ่งนะครับ
อืม
เช่นบางกองเนี่ยในกองทุนเนี่ยปลายทางเนี่ยเราเปิดดูนะครับ เป็นการลงทุนในพันธบัตรภาครัฐของประเทศขนาดใหญ่เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงทุนในฟิวเจอร์ของน้ำมัน Oil Future ซึ่งมัน leverage สูง
อืม
นะครับ เช่นอาจจะเป็นร้อยเท่า
โอ้
ลงทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ leverage ร้อยเท่ามันก็คือเท่ากับ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเงินที่เหลือ
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นลงทุนในสินทรัพย์มั่นคงนะครับ เพราะว่าน้ำมันดิบเนี่ยมันส่งมอบกันไม่ได้ง่ายๆเหมือนทองคำนะครับ มันต้องมีระบบ
อืม
เก็บ มีระบบท่อ มีระบบขนส่งข้ามทวีปนะครับ ก็เลยใช้รูปแบบของฟิวเจอร์แทน บางอันไปถือไว้แล้วได้น้ำมันจริงจะไปเก็บที่ไหนนะครับก็ลงทุนฟิวเจอร์กันเป็นหลักนะครับทำให้ในวงการของไทยเนี่ยมองว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยเป็นกองทุนที่ความเสี่ยงสูงเป็นพิเศษ
อ่า อืม
ถ้าจะซื้อเนี่ยลูกค้าจะต้องทำเอกสารเยอะ
อ๋อ
นะครับ อันนี้แต่ความจริงเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยมันก็เรียกว่าราคาล้อตามน้ำมันดิบในตลาดโลก
อืม
หนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
นะครับ ไม่ได้มีความผันผวนมี gearing
อืม
นะครับในในระดับของ Final Product นะ แต่ไส้ในเนี่ยเขามีความ leverage เพราะว่าใช้อนุพันธ์ ถ้ามีโอกาสส่งเสียงไปถึงวงการนะครับ อยากให้มองกองทุนน้ำมันนะครับ ให้ซื้อง่ายขายง่ายเหมือนกองทุนทองคำด้วย เพราะว่ามัน
อื ม
มัน track หนึ่งต่อหนึ่งครับ
ครับ
ส่วนอื่นนะครับ ยุโรปยังไม่ขึ้นมานะครับ ให้ดูไปก่อน แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ เป็นสัปดาห์ที่เตรียมเข้าสู่เลือกตั้ง ในฝรั่งเศสนะครับ
อ่า
ก็รอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร
ครับอืม
นะครับ ส่วนญี่ปุ่นนะครับ หลังจากลงไปตั้งแต่สงกรานต์ยังไม่ฟื้นนะครับ
อืม
ก็รอดูไปก่อนนะครับ อยากเข้าญี่ปุ่นนะครับ ทั้งเอาตัวไปเข้าเที่ยวแล้วก็เอาเงินไปเข้าลงทุนด้วย
อืม อ่า ครับ
นะครับ หุ้นไทยกลางเล็กของของเรานะครับก็ยังไม่ฟื้นเท่าไหร่ตามดูไปก่อน
อืม อืม
อันนี้อยากให้ฟื้นขึ้นมามากนะครับ
ครับ อืม
นั้นภาพรวมก็คือเหมือนเดิม
ครบถ้วนสมบูรณ์ครับสำหรับ Treasurist Fund Traffic Control นะครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มิถุนายน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ